พี่น้องครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเวลามันมาหมดพอดีตรงจุดนี้นะฮะคลิปนี้แอดก็เลยขอต่อจากจุดเดิมที่ค้างไว้เลยนะครับเอาละฮะเราก็ไปลุยเลย บรรลุเอาละครับกองพลด่วน สามารถวางพลบริพารเพิ่มได้ต้องการใช้กองพลด่วนไหม ไปต่อดีกว่า
月の加護よ。
เฮ้ย อ๋อมีแค่สาม มีแค่สามนะครับ อ๋อให้เราเพิ่มได้เราถ้าเราไปด่วนเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราไปด่วนเราก็จะเพิ่มได้อีกคนหนึ่งนะ เออเราลืมไปไม่เป็นไร อ่าเราต้องเรียนรู้เรื่องราวของเกมไป วางเลย ตอนนี้
招かれ
เอาแล้วครับแอดใส่ auto ได้แล้วนะครับดาบหนึ่งห้านะครับใส่ auto ได้แล้วโดยแตะที่ดาบตรงนี้ให้มันแวบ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 ขึ้นมานะครับก็จะเป็นการลงใส่ skill แบบ auto นะครับ เอาละครับจะได้เร็วครับทันต่อเหตุการณ์การต่อสู้
招かれし過去の
นะฮะเพราะการต่อสู้เขาเป็น real time
その月明かりを
ถ้าเราลากเองเนี่ยมันจะเสียเวลา นะปิดฉากแล้วนะครับ
私の矢は決して外れない。
เรียบร้อย นี่ เซตตี้นี่มาดาวเด่นจริงๆนะครับมาดาวเด่นมากเลย เลเวลสี่แล้วนะครับคริสจักรมาแล้วต่อไปเป็น story หนึ่งหก story หนึ่งหกไปต่อเลย story หนึ่งหกเริ่มเลย หวังว่าจะให้เราเพิ่ม เพิ่มทีมนะครับ อันนี้น่าจะให้เราเพิ่มทีมได้เนาะ
ここ
เอาละ
寒いわね。
อันนี้คือเอ็มปูซ่าบาทอรี่
本当なら母の抱擁みたいに暖かいはずの月光。
เอาละครับ แอดจะข้าม คำบรรยายไปนะครับบทบรรยาย เอาละ ให้เราเพิ่มได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ว่าไงเอ่ย เอ็มปูซ่าออนแอร์ลงแล้วจงป้องกันไม่ให้นางได้รับอันตราย โอ้ ป้องกันเอ็มปูซ่าเหรอ แล้วเราจะเอาทีมเราลงเพิ่มได้ไหมเนี่ย หรือว่าทีมเราลงเต็มมาแล้ว เฮ้ย เอานี่ลง ทีมเราลงมากี่คนแล้วเนี่ย เอาไปวางตรงไหนได้อ่ะ
任せろ。
เอาละ วางได้อีกคนไหม
おいお
โอเค
い、横で応援はしてくれないのか？
เฮ้ยยังวางได้อีกเหรอ ขอตัวนี้ไปลองหน่อยสิ ขอลองหน่อยเลเวลหนึ่งลงได้ไหมอ่ะ เฮ้ยลงไม่ได้ ลงได้ห้าเหรอ อ้าวโอเค อาจจะลงได้ห้า นะครับลุยเลย ตอนนี้แอดเปิด auto ไว้แล้วนะครับ
招かれし過去の星々よ。その月明かりを全ての敵を阻むと。
อันนี้ก็ดูผลว่า ตัวละครของเราตัวไหน เด่นๆนะครับพร้อมที่จะอัพ อากาเลสก็ไม่เบานะครับ
先を見据えるため。
迷いを断ち切らねば。
โอเคได้ยืนยืนประจำจุดที่เป็นวงกลมสีฟ้านะฮะ ส่วนวงกลมสีแดงนี่เป็นฝ่าย vampire ฝ่ายตรงข้ามนะครับ
招かれし過去の星々よ。
โอเคเลยอย่างนี้ดีจังเลย
その月明かりがすべての
เราสามารถที่จะต่อสู้ได้ทันกับเหตุการณ์ที่เป็นเรียลไทม์เลยนะฮะ
先を見据えるため、迷いを断ち切らねば。
สาวก vampire เพราะเป็นค้างคาวนะครับ เป็นค้างคาวปีศาจ
心配しない。
โอ้โห ลุยเลยลุยเลยเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกสองนะครับ
星々よ。
เหลืออีกสองทั้งซ้ายและขวาต้องปกป้องด้วยนะครับ ปกป้อง โจมตีปิดฉาก ใช้ท่าไม่ตาย
かなりの傷を負っているな。
เรียบร้อย ก็ช่วยเหลือปกป้อง
大丈夫か？
今夜は
เมื่อกี้ได้เอ็มปูซ่านะครับ ช่วยเหลือเอ็มปูซ่าได้
天井から月光が差し込んでいた。
เอาละ
当然です。
เจสเทล
お嬢様はと、ところで。
เอ็มปูซ่า
そんなことを
โนอา
思い出した。
は？
เอ็มปูซ่า
アイオナたちが言っていた。
อ่าถ้าเราน่าจะได้เอ็มปูซ่ามาเป็นพวกด้วยนะเนี่ย
俺たちは血で結ばれている。
ได้จริงป่ะเนี่ย
それだけ。
แอดข้ามไปแล้วกันบทบรรยายเยอะนะครับ
これも天の、
คุณผู้ชมไปฟังเองนะครับ เวลาเล่นนะครับ
そして運命でもある。
แอดจะได้ save เวลาตรงนี้ไป เอาละครับยังผ่านเลเวลสี่อยู่นะฮะ
あなたたち、一体何を考えているの？え？
เอาละฮะ แอดข้ามบทสนทนาบทบรรยายหุบเขา ต่อไปเป็นหนึ่งเจ็ดนะครับ เป็นเลเวลหนึ่งเจ็ด เอ็มปูซ่าหอคอยนี่ซับซ้อน อะไรเอ่ย เส้นทางมากมายเส้นใยแห่งชะตา เอาละฮะ บรรลุการท้าทายโดยใช้บริพารที่มีเลเวลตามที่กำหนด เพื่อรับรางวัลพิเศษอันมากมาย เฮ้ย กำหนดเลเวลอะไรล่ะ อี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ข้อมูลสนามรบ เลเวลบริพารจะถูกตั้งค่าเป็นเลเวลแปดสิบ เฮ้ย สูงขนาดนั้นเลยเหรอ รางวัลก็เป็นเพชรสีเลือดสามสิบเม็ดนะครับ อืม เอาละ เริ่มเลย กำจัดศัตรูทั้งหมด
みんなで帰ろう。
เอาละครับ
たとえ勝敗がどうであろうとも。
เฮ้ย อ๋อ ทดสอบที่เลเวลแปดสิบนะ ห้าตัวละคร อ้าว มีลงเพิ่มได้อีกไหมอ่ะ เฮ้ย เหมือนจะลงเพิ่มได้อีกอ่ะ เอาตัวละครนี้ไปแล้วกัน ทดสอบเอ็มปูซ่า เอาเอ็มปูซ่าไปวางได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ได้ โอเค ถ้างั้นก็
月の加護よ。
ลุยแค่ห้านะครับ เกมอาจจะล็อกให้เราลงทีมได้รอบละห้า
先を見据えるため、
เอาละครับ เกี่ยวกับระบบออโต้นี่ตั้งแล้วตั้งเลยนะครับ
迷いを断ち切らねば。
ถ้าเราจะยกเลิกเราต้องแตะซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ
招かれし過去の星々よ。
ปิดฉากแล้ว
その
進み続けよう。
ปิดฉากแล้วนะครับ
月明かりをここに。
เรียบร้อย ได้มาสามร้อยเพชรสีเลือดนะครับอสูรโลหิต เอาละ ต่อไปจะไปด่านหนึ่งเจ็ดนะครับ เมื่อกี้เป็นบททดสอบนะ สนามรบหนึ่งเจ็ด แนะนำ แนะนำค่าพลังลบ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แต่ของเรา สองพันหนึ่ง เฮ้ย มันเกินไปนิดหน่อยเอง อ่ะ ลองดูนะครับ
先ほどはお二人でどんな話をされたのですか？
เอาละครับเดินไปแล้วไอโอน่านำไปแล้วนะครับ
エンプーサ様は牢屋を出てからずっと黙ったままです。
ไม่ใช่ไอโอน่าสิ เอ็มปูซ่า
おい、もしエンプーサ様を不愉快にさせるようなことをしたなら。
เอ็มปูซ่าเป็นไกด์พาไปนะ เอาละแอดข้ามบทบรรยายบทสนทนาไปแล้วกัน เพื่อเซฟเวลานะครับ
みんなで帰ろう。たとえ勝敗がどうであろうとも。
เอาละ เพิ่มได้ไหมเนี่ย เราจะเพิ่ม เพิ่มทีมได้ไหมเอ่ย ปั๊บ ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ใช่ เพิ่มไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มไม่ได้เหมือนเดิม อันนี้คือไอ้เขาลางสีเงิน เขาลางสีเงิน เราเพิ่มไม่ได้ก็ต้องลุยตามนี้แล้วแหละ เออ เอาไปเพิ่มตรงไหนก็ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้เป็นการเปลี่ยนตัวไม่เอา
運命のままに。
ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ก็ลุยเลย
月の加護よ。
เอาละครับ เราจะผ่านได้ไหม ด่านนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดนะฮะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด การต่อสู้เป็นเรียลไทม์คล้ายๆกับ
招かれし過 去の星々よ。
Star Seed at Near Trigger นะครับ ก็ดีนะฮะ
その月明かりを
มันดู มันดูสมจริงดีนะฮะ ดูสมจริงกว่า turn-based ธรรมดา ถ้า turn-based ธรรมดาก็ผลัดกันทีละรอบละรอบเนี่ยมันก็ มันก็เหมาะสำหรับการฝึกวางแผนนะเนาะ แต่ว่าถ้าความสมจริงแล้วแบบนี้สมจริงมากกว่า เมื่อเวลาต่อสู้ไม่มีใครรอใครฮะ
招かれし過去の星々
ต่างคนต่างลุยอิสระเลย
その月明かりをここに。
อีกหนึ่งชนะแล้ว ปิดฉาก
やはり彼女たちは。
เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย
あなたも分かったでしょ
ใครเนี่ย เอ็มปูชา
う。ラミアは私の妹。そして
อ๋อ พวก vampire ฝ่ายตรงข้ามนะครับ
彼女たちもみんな私の妹なの。
หมอบกันเป็นแถวเลย
たとえ私が死んだとしても、
แอดข้ามไปนะฮะ
私自身
ข้ามบทสนทนาไปเรียบร้อยแล้วครับก็ผ่านนะครับ
揺るぎない盾。
เพิ่มเลเวลห้า เอาละ น่าจะเป็นเลเวลตัวเราป่ะเนี่ย เอาละหนึ่งแปดนะครับด่านหนึ่งแปดเก็บเศษเสี้ยวแห่งความทรงจำ หอคอยสนธยา เออ ลองไปดูอีกทีสิครับว่าด่านนี้ก็ยังแนะนำพันแปดยี่สิบของเรายังสองพันอยู่ก็โอเคอยู่นะ ยังไปได้อยู่อ่ะ ยังไปได้อยู่นะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อโหลดครับโหลดข้อมูลแป๊บนะครับเรียบร้อยแล้วแอดข้ามบทสนบทบรรยายนะครับ ข้ามบทบรรยายไปตอนนี้มีตัวละครห้าเต็มอยู่แล้วนะครับ สมองของจิตงั้นหรือหรือเหมือนเป็นกุญแจสำคัญเอาละ เป้าหมายเอาชนะสมองของจิตอันไหนอะ น่าจะเป็นเจ้าตัวใหญ่นี่ครับสมองของจิตเลยที่ว่าน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะ ก็คือบอสของเขานั่นเอง ทีนี้ ของเราเนี่ย เอ่อวางไงเนี่ย ถ้าวางถ้าวางตัวละครตัวนี้ ย้ายได้ไหม
みんなで帰ろう。たとえ勝敗がどうであろうと。
นี่ เราลองย้ายตัวละครเราแบบนี้นะครับลองดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรอ่ะบรรลุอ่าบรรลุหรือบรรลุย ลุยแล้วครับลุยแล้ว
先を見据えるため、迷いを断ち切らねば。
ลุยแล้วลุยแล้วโอ้แต่ยังไม่ถึงไม่ถึงบอสเขาเลยบอสเขาอยู่ห่าง บอสเขาอยู่ห่างนะข้างหน้านี่โอ้โห ลูกทีมลูกสมุนเพียบ ลูกสมุนเพียบ เฮ้ยมีตัวละครไฟลาวงสีฟ้าก็ลุยเข้ามาอยู่ข้างหน้านี่แล้วสองนะครับ มีการเคลื่อนเคลื่อนที่ด้วยนะฮะ เคลื่อนที่ไปตามจุด เฮ้ยตัวนั้นมันลุมอะไรใครอยู่น่ะ อ่า เฮ้ยเอ้ย เอ้ย วีรบุรุษถือโล่ เฮ้ย ยังไม่ถึงบอสมันเลยบอสอยู่ข้างหลังนี่เอง
先を見据えるため、迷いを断ち切らねば。
วีรบุรุษถือโล่พลังยังไม่ลดลดไปนิดเดียวเองนะครับมุมขอบจอด้านบนนะฮะ พลังลดไปนิดเดียวเอง ของเราก็ยังไม่ลดนะครับ แถบสีเขียวยังไม่ลดนะฮะก็ยังโอเคอยู่ ของเราพลังสีเขียวคู่ต่อสู้พลังสีฟ้าเอ้ยพลังสีแดงนะครับ เฮ้ย เฮ้ยแต่ของเรานี่ใครอ่ะ เฮ้ยผมสีเงินน่ะ silver พลังยุบไปเยอะเอาเติมมาได้นะครับเติมมาได้แล้ว มีการเติมพลังได้
先を見据えるため、
โอ้ย วีรบุรุษถือโล่เขาก็เติมมาคูณหนึ่งพลังเขาเติมไปเต็มแล้วครับแล้วก็ลดไปอีกแล้ว เอาละครับด่านนี้น่าจะ ไม่ธรรมดาซะแล้วนะครับ น่าจะไม่ธรรมดาเพราะพลังมันต่างกันแค่ บี พี ค่า บี พี พลังลบมันอยู่แค่ เท่าไหร่เอง พันแปดร้อย กับ สองพัน ต่างกันแค่สองร้อยเอง
据えるため、
โอ้น่าจะ
迷いを断ち切らねば。
ลำบากหน่อยแล้วครับ เพราะว่ายืดเยื้อนานเหลือเกิน
その月明かりをここに。
เอาละฮะ ยุบไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แพ้ หมดเวลาก่อนนะครับ หมดเวลาก่อนเราแพ้ใช่ไหมครับ นี่ พลังมันใกล้กันเกินไปเราห่างแค่สองร้อย ต้องกลับไป นี่ ไปดูเรื่องบริพารแล้วครับ เนี่ย ต้องไปดูบริพารแล้วอากาเรส
また会えたな、ネバーナイト君よ。
มาให้จัดการอากาเรส ทำไงเอ่ย เพิ่มเลเวลของบริพารได้ไง อากาเรส เลเวลหก เลเวลเจ็ด เอาละครับ เอาแค่สองเลเวลก่อน เดี๋ยวไอเทมจะไม่พอ ไออันก็ได้เอาเลเวลแปด เลเวลเก้าเลย นี่
また会えたな。
นะฮะ อากาเรสแล้วก็ต้อง เฮ้ย
また会えたな、ネバーナイト君よ。
อะไรอ่ะ เคล็ดลับกดเพื่อไปต่อ ปั๊บกดตรงนี้คืออะไรเอ่ย เอาละครับ บริพารแต่ละคนจะมีอยู่ สี่ skill และอาจจะมีสาม skill ที่เสริมพลังได้ เอาละลองแตะไปดู นี่ skill พิเศษจะเสริมพลังไม่ได้ โอเค แดนชำระบาปไร้จุดจบ อืม ยังไงเอ่ย อัปเกรด เอาละครับ อัปเกรดได้ไหมอ่ะ เอาละลองแตะที่ ไอโอนา ไอโอนา ว่าไง สวมโดยไว อ๋อ มีการสวมอุปกรณ์เพิ่มนะครับ สวมอุปกรณ์เพิ่มจะมีหมวกกับผ้าคลุมนะฮะ โอเค หมดแล้วนะครับ หมดแล้วเราก็ถอยไป อันนี้คืออากาเรสนะครับ ต่อไป โนอา
過去という名のかせら。
โนอาก็ไปเก้าเหมือนกันเลย
これは祝福か、
เจ็ดหกเจ็ด แปด
それとも呪いか。
เก้า เอาละครับ
過去という名のかせら。
เก้าแล้ว
そこか。
ตอนนี้ทุกตัวละครของเราต้องเก้าหมดนะครับ
無心になりさえすれば
เซตตี้ หกเจ็ด
もっと遠くまで見えるようになっ
แปดเก้า เอาละฮะ
無心になりさえすれば百発百中だ。
โอเคนะครับ เมื่อเก้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเก้าให้ครบทุกตัวแล้ว เดี๋ยวแอดก็จะไปจัดการลุยไปนะครับ ก็คิดว่าเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแอดจะไปจัดการลุยหลังไมค์เพื่อพัฒนาตัวละครเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ไปลุยกันต่อคลิปหน้าครับ ก็หวังว่าจะสนุกกับ Silver and Blood นะครับ เกมเล่นง่ายๆ เพลินๆนะครับ กราฟิกสวยงาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ